มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้อมถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยดวงใจเปี่ยมจงรักภักดี ณ โถงชั้น 1 อาคารสิริคุณากร สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และผู้แทนส่วนงานต่างๆ ร่วมประกอบพิธีลงนามถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ พิธีจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติ และเปี่ยมด้วยความสงบ สง่างาม และความจงรักภักดี นำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ซึ่งน้อมนำบุคลากรทุกระดับ ร่วมลงนามถวายความอาลัยต่อหน้าพระฉายาลักษณ์ เพื่อแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง เวลา 9 นาฬิกา คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรจากทุกหน่วยงาน ได้พร้อมใจกันมายังบริเวณโถงชั้น 1 เพื่อร่วมประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียง พิธีเริ่มต้นขึ้นด้วยความสงบและสมพระเกียรติ โดยการอัญเชิญพระฉายาลักษณ์ประดิษฐานณจุดกลางพิธี ผู้เข้าร่วมทั้งหมดร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 1 นาที เพื่อถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ตามด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวถวายความอาลัย เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมแสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง ในพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย
น้อมสำนึกในพระมหากรุ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตระหนักถึงบทบาทในฐานะสถาบันอุดมศึกษาเพื่อสังคม การจัดพิธีถวายความอาลัยครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การประกอบพิธีกรรม แต่ยังสะท้อนถึงความเคารพอย่างลึกซึ้ง ในพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ ทั้งทรงอุทิศพระองค์เพื่อประเทศชาติ และประชาชนมาโดยตลอดพระชนชีพ การรวมพลังของทุกภาคส่วนในครั้งนี้ ยังตอกย้ำภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในฐานะองค์กรที่ให้ความสำคัญกับรากฐานของแผ่นดิน และยืนหยัดด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรม จิตวิญญาณของความจงรักภักดี สืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน